รดน้ำต้นไม้ก่อน ก่อนจะไปเที่ยวตะละตะแต่ ก่อนที่จะลาครึ่งวันหยุดครึ่งวันนะวันนี้หยุดครึ่งวันขอขอขออนุญาตนะครับวันนี้นะหยุดครึ่งวันแล้วก็จะจะไปเที่ยวสันเขื่อน นะจะไปตะละตะแต่แถวเขื่อนป่าสักนะครับอ่าถ้าใครพบปะก็ทักทายกันได้นะฮะ ก็รดน้ำก่อนเพราะว่าตรงนี้เป็นแปลงที่ใส่ใหม่ใส่ต้นใหม่นะครับก็ลุงซ้าย ลุงเพิ่งตัดมาเมื่อวานไม่ใช่ตัดมาหรอกหักมาเลยแหละเพราะว่าเออ อืม ไปตัดหญ้าแล้วเจอ <laughs> แล้วเจอว่าอ๋อนี่ไง เราลืมไปเลยนะ นะครับว่า เราลืมไปเลยว่าเออ เราตอนไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้อะไรเงี้ยนะก็เลย จัดการหักมาหักมาเลยนะหักมาแล้วก็เอามาใส่กระถางไว้ได้ก็ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองต้นเลยโหลหนึ่งพอดีนะโหลหนึ่งพอดี ก็เอามาอยู่กับเพื่อนๆรุ่นเก่า รุ่นเก่าที่อยู่มาก่อนหน้านี้นะก็รดน้ำ พอเปลี่ยนกระถางเสร็จแล้วก็รดน้ำนะครับลุงใช้ดิน ลุงหลายๆคนถามว่าใช้ดินอะไรในการปลูกต้นกำยานลุงไม่ยากเลยนะ ใช้ดินที่อยู่ในสวนเรานี่แหละอ่าดินพวกอ่า ที่มันที่มันเป็นใบไม้ใบสักใบเน่าอยู่ที่สวน นะแล้วก็เอา เอามาใส่กระถางแล้วก็รดน้ำไว้อย่างเงี้ยนะครับ นะใส่กระถางแล้วก็รดน้ำไว้ พอรดน้ำไว้ปุ๊บมันก็จะยุบตัวใช่ไหมพอมันยุบตัวปุ๊บก็ เอาเติมมันไปอีกเติมไปอีกจนมันเต็มแล้วก็หลังจากนั้นก็มันพร้อมก็ มันกลายมันกลายเป็นเย็น พอมันเย็นปุ๊บเราก็เอามาใส่ต้นไม้ที่เราเตรียมที่เราตอนไว้นะครับ ต้นไม้ตัวนี้ดีมากเลยนะเพราะว่ามี ออกดอกแล้วด้วยนะครับออกดอกแล้วด้วยนะพวกนี้เริ่มจะออกดอกแล้วนะครับเป็น Boswellia dioscoridis ที่มีโคลนนิ่งโคลนที่เป็นโคลนมาจากประเทศไทยบ้านเรานี่แหละก็คือปลูกจากเมล็ดในประเทศไทยแล้วก็จน ออกออกลูกนะติดผล จะเป็นโคลนใบใหญ่นะครับหอมมากตัวนี้นะครับ จะไม่ใช่ใบเล็กใบใหญ่นี่คือเจ๋งมันก็จะมีสลับสับหว่างบ้างก็มีใบเล็กใบเล็กก็มีนะพวกนี้เห็นไหมครับกำลังแตกยอดออกมาใหม่เลย กระจุงกระจิ้งเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม กำลังออกยอดแล้วพวกมีมีดอกเนี่ยก็จะเป็นไม้ในประเทศไทย นะครับเป็น Boswellia dioscoridis ซึ่งเป็นโคลนนิ่งในประเทศไทย เป็นโคลนในประเทศไทยแล้วก็จะมีติดผลด้วยนะ เนี่ยลุงก็ไม่รู้หรอกว่ามันติดผลมาพร้อมกันกับกิ่งตอนก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอดูก่อนว่ามันจะ เอาไปเพาะงอกไหมมันก็มีติดผลด้วยข้างในนู่นมีผลหนึ่งก็ต้องอยู่เห็นไหมครับดูข้างในนะลึกๆเลย ก็เอาเป็นว่า มาเล่าให้ฟังเช้านี้ลุงจะขอลาพักร้อนหนึ่งวันไอ้ครึ่งวันครึ่งวันเดี๋ยวอาบน้ำอาบท่าแต่งตัวหล่อๆเดี๋ยวจะไปนานนั่งเล่นที่สันเขื่อนกันดีกว่า นะมานั่งเล่นสันเขื่อนจิบกาแฟ ใครอยากไปพบกันที่สันเขื่อนได้นะครับ อ่าไม่แน่นะอาจจะไปที่อ่า อาจจะไปที่อ่าอะไรนะ รถไฟลอยน้ำรถไฟลอยน้ำบ้านโคกสลุงนะอืมเพราะว่า อ่าจะไปหามุม